ความหนาแน่นและความสวยของเห็ดแตรดำ เอ้ย เห็ดดำขาเหลืองค่ะ สวยมาก ค่ะ อู้อันนี้ยังดอกเล็กๆอยู่ เสียดาย เสียดายที่เราเอาไปได้ไม่หมด อืม ดูค่ะ เก็บยังไงก่อนดูเอาตอไม้ออกก่อน เดี๋ยวย้ายให้ดูมุมนี้ เนี่ยครึ่งตะกร้าค่ะ กลุ่มเดียวนะคะเนี่ย สวยมากแม่ อืม สวยมากค่ะ